วัดบางนาเนี่ยเขาเขามีครุฑนะมีครุฑนะครับของวัดบางนาซึ่งเป็นงานย้อน นะสร้างย้อนนะครับวัดบางนานะเขามีครุฑออกมานะเป็นในแนวคือครุฑเนี่ยหลวงพ่อเส็งวัดบางนาดังมาก เล่นหากันค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับแล้วเขาก็เลยมีวัตถุมงคลเนี่ยที่เป็นแนวครุฑเนี่ยครุฑเนี่ยนะครับสมัยเมื่อก่อนโอ้โห นะ เมื่อเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วครุฑเนี่ยมาแรงมากเลย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมอยู่ใน ในสื่อมายาวนานสื่อหนังสือพิมพ์ท่านเชื่อไหม ไม่ค่อยมีใครกล้าสร้างครุฑ สมัยเมื่อก่อนนะไม่ค่อยมีใครกล้าสร้างครุฑสักเท่าไหร่ นะแต่พอพอประมาณนะประมาณปี ปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ยครุฑนะครุฑเนี่ยสร้างออกมาเยอะมากเลย สมัยเมื่อก่อนเขาไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าสร้างเพราะว่าครุฑเนี่ย คือต้องเป็นเกจิรุ่นเก่าๆที่เขามีเขามีครุฑอยู่แล้วนะรุ่นใหม่ก็ไม่มีใครกล้ากล้าขยับอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าหลังๆมานี่สร้างครุฑกันเยอะมากนะครับนะอย่างครุฑรุ่นนี้เนี่ยนะเขามีนะครับนะเขาบอกขอเชิญร่วมงานมหามงคลวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกวัดบางนาจะต้องสะเทือนเขาบอกอย่างนั้นนะ วัตถุมงคลจากวัดต้นตำรับพญาครุฑโบราณเมืองไทยทำเนียบรุ่นสามนามวัดบางนาเจ้าอาวาสประธานโครงการจัดสร้างมหากุศลวัดบางนาและคณะครูจากวังหน้าร่วมกันรังสรรค์และเนรมิตพิธีกรรมให้เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์จากจารีตวัฒนธรรมชั้นสูงของแผ่นดินสยาม ปลุก ตำนานพญาครุฑ ครั้งประวัติศาสตร์ของเมืองไทย นะ กำหนดการจัดงานมหามงคลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดบางนา ตำบลบางโพเหนือ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี นะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดนะ <laughs> บางนามันน่าจะอยู่กรุงเทพอะไรแบบเนี้ยนะ คนละที่อันนี้เขาวัดบางนานะครับ นะ ประกอบด้วยพิธีไหว้ครู ครอบเศียรครู โขนหลวง ละคร ศิลปินนักแสดงลิเกไทย พ่อแก่ พระพิราพ พญาครุฑ ครั้งแรกในประเทศไทยจากครูสายวังหน้า มีการจุดเทียนชัยพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลวังหน้ารอสอสองร้อยสี่สิบ และพญาครุฑหลวงปู่เส็งวัดบางนา เขามีการแสดงโขนประพันธ์บทของเรื่องรามเกียรติ์โดยครูเกษมทองอลาม นะแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จุลชาติ แสดงครั้งแรกในประเทศไทยที่วัดบางนาหลังปลุกเสกมีการแจกวัตถุมงคลพญาครุฑมูลค่าหลักพันฟรีแก่ผู้ร่วมงานนะครับมาดูหน่อยนะมาดูหน่อยนะครับพญาครุฑนะนี่ ของวัดบางนานะวัดบางนา นะครับอันนี้เขาออกในนามของวัดบางนานะครับ นะวัดบางนาปทุมธานีนะในการทำ สืบสานของหลวงปู่เส็ง นะหลวงปู่เส็งก็ถ้าคนเล่นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังจะรู้ว่าครุฑของหลวงปู่เส็งดังมากฮะ นะดังมากนะครับเรียบร้อยชิวๆสวัสดีฮะคุณสมศักดิ์สวัสดีครับอยากให้หลวงพ่อเฉลิม นะอยากให้หลวงพ่อเฉลิมหน่อยครับพี่ห้อยพระอะไรครับสวยครับคุณเบิร์ตนะฮะนะคุณทิเบตคุณฟิล์มขอหลวงพ่อสมศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนครสวรรค์หน่อยครับอาจารย์นะฮะ นะเดี๋ยวขอดูข้อความนิดหนึ่ง นะคุณทอมสวัสดีครับคุณอนุพงศ์ด้วยนะสวัสดีครับอันนี้ทาง นะทางช่องทางนี้นะครับผมไม่ระบุชื่อนะไม่ระบุชื่อช่องนะเพราะว่าถ่ายทอดพร้อมกันอยู่สามช่องทางเลยนะครับสามช่องทางเลยนะครับอ่ะนะไล่เลียงหน่อยไล่เลียงหน่อยเพราะว่า ความเคลื่อนไหวเนี่ยเรามีเป็นแบบรายวันนะท่านติดตามรายการนี้เนี่ยท่านจะรู้เรื่องราวรายวันเลย นะครับพันเอกสุภาพ สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ พี ซี สวัสดีครับอาจารย์ประธานสอมิตรภาพหนึ่งหกแปดหลวงปู่เฮงกระแสมาแรงครับ นะ นะมิตรภาพหนึ่งหกแปดนั่นหนึ่งหกแปดนี่นะคนเอาไปใช้กันเยอะนะเลขมงคลนะ นะสมัยเมื่อก่อนนี่บอกตรงๆผมอยู่วงการพระเนี่ยเขามีการนะเขามีการเล่นเลขกันนะไอ้หนึ่งหกแปดเนี่ยสมัยเมื่อก่อนเขาไม่เล่นนะนะ นะเขาไม่เล่นนะครับนะแต่เดี๋ยวนี้หนึ่งหกแปดเนี่ยถ้าเป็นนะถ้าเป็นตัวเลขหนึ่งหกแปดเนี่ยเขาเล่นกันราคาค่อนข้างค่อนข้างสูงทีเดียวเออแปลกไหมเมื่อก่อนเขาเล่นกันน่ะเลขหนึ่ง เลขเก้าอะไรแบบเนี้ยนะ นะเดี๋ยวนี้นะวัตถุมงคลเลขหนึ่งหกแปดกลับได้รับความนิยมนะครับ นะ สวัสดีครับขอหลวงปู่เปลวระยองหน่อยครับเห็นบอยท่าพระจันทร์ไปกราบเมื่อวานนี้ฮะ <laughs> นะสวัสดีครับผมนะฮะคือคือก็เริ่มมีการนะมีการขยับนะมีการขยับนะภาคตะวันออกผมบอกนะภาคตะวันออกเนี่ยเป็นภาคที่เนื้อหอมอะนะเนื้อหอมในปีนี้นะภาคตะวันออกนะครับเพราะว่าเกจิภาคตะวันออกเนี่ยมีเยอะทีเดียวนะมีเยอะนะครับโดยเฉพาะในสายของหลวงปู่ทิมนะก็มีอยู่ในพื้นที่ ก็มีอย่างที่เขาบอกเนี่ยที่คุณถามมาเนี่ยนะเป็นพื้นที่ อันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทิม บ้านค่าย นะบ้านค่ายนั้นเกจิบ้านค่ายบอกตรงๆก็ ก็มีโอกาสนะก็มีโอกาสนะเพราะชื่อชั้นของบ้านค่ายเนี่ยนะหลวงปู่ทิมท่านทำไว้ดี นะเกจิที่อยู่บ้านค่ายขยับได้ไม่ยากนะขยับนะขยับได้ไม่ยากแล้วก็ตอนนี้ นะผู้สร้างวัตถุมงคลเนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ปลายปีแล้วนะเหมือนผึ้งแตกรัง นะเหมือนผึ้งแตกรังนะตอนก่อนเนี่ยผู้สร้างจะนะจะอยู่แบบเนี้ยนะฮะจะอยู่กับรังเนี่ยนะนะอยู่กับรังพอตอนหลังเนี่ยผู้สร้างเหมือนผึ้งอ่ะนะแตกรังเลยไปที่นู่นไปที่นี่ไปที่นั่น นะเราจะเห็นว่านะเขาไปที่นี่กันก่อนนะครับนะหลวงปู่โตะ จริงๆเนี่ยเขาอยากจะเข้าวัดประดู่ฉิมพีมากนะ นะอยากจะเข้าวัดประดู่ฉิมพีมากแต่วัดประดู่ฉิมพีเนี่ยนะเขาไม่เปิดให้ผู้สร้างได้ได้จัดสร้างนะ นะก็เลยทำให้ไปขอที่วัดถ้ำสิงโตทองแล้วก็ค่อนข้างคึกคักทีเดียว นะค่อนข้างคึกคัก นะ ตอนหลังก็นะมีหลากหลายเกจินะภาคตะวันออกนะทำไม ทำไม คนถึงจ้องมองภาคตะวันออกเพราะว่าเม็ดเงินในภาคตะวันออกเนี่ยถือว่าเม็ดเงินคล่องตัวนะ นะเม็ดเงินคล่องตัว นะภาคตะวันออกเนี่ยถ้าเกจิองค์ไหนขึ้นและติดเนี่ยนะครับ โอกาสที่นะโอกาสที่จะมีเม็ดเงินเข้ามาได้เนี่ยสูง เพราะว่าแถบนั้นเนี่ยการคล่องของทุกอย่างเนี่ยมันคล่องมากเลย นะการการจราจรการไปมาหาสู่ก็คล่องแล้วก็เป็นเมืองทั้งเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองเกษตร นะครับนะเป็นหลายๆอย่างเป็นเมืองอุตสาหกรรมด้วยนะครับนะเราจะเห็นนะผมผมไปวัดแถวนั้นนะ นะวัดบางวัดเนี่ยผมมองว่าโอ้ นะเม็ดเงินมันจะมาจากไหนเนี่ย นะไปไปมามาเขามีโรงงานฮะ มีโรงงานนะพนักงานเนี่ย นะเวลาที่เขานะเขาไปเที่ยววัดหรือเขาไปทำบุญนี่วันหยุดโอ้โหเขาไปกันเยอะนะแล้วเม็ดเงินสะพังเลยนะ นะทางภาคตะวันออกเนี่ย กำลังซื้อดี นะกำลังซื้อดีนั้นผมบอกว่าว่าภาคตะวันออกเนี่ยถ้าทำประชาสัมพันธ์ดีๆเกจิเนี่ยขึ้น นะขึ้น นะอย่างที่ท่านถามมานะหลวงปู่เปลวนี่นะคุณบอยท่าพระจันทร์เข้าใช่ไหมนะก็มีข่าวที่ตอนนี้เราจะเห็นนาเซียนพระดังๆเนี่ยนะครับเราจะเห็นความเคลื่อนไหวเราไปดูเซียนพระดังๆเขาก็จะมีความเคลื่อนไหวนะครับนะอย่างอย่างคุณป๋องสุพรรณก็จะมีความเคลื่อนไหวที่มีอยู่ในออนไลน์ที่เข้าไปหาหลวงพ่อพัดนะแล้วส่วนทางคุณบอยท่าพระจันทร์นะก็ไปหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินนะก็จะมีความเคลื่อนไหวของเซียนพระแล้วก็นะนักสร้าง นะ